มาน้อง
จตุพรพรหมพันธ์ค่ะ พูดถึงกรณีแพทองธารได้รับการยกย่อง
จ้ะ ผู้ ผู้ทรงอิทธิพล
เอ่อของแห่งอนาคตด้วยนะพี่
อีไทม์เหรอ
ใช่ น่าจะเราจะน่าจะอยู่ไม่ถึงอนาคตเขาอ่ะให้เขาได้อยู่ไปเถอะ
เอ อ อีนี่ก็เป็นหนังสือกระจอกชิบเป๋งเลยที่เสียตังค์อ่านมาตั้งเป็นนานตั้งแต่สาวยันแก่
อ่า ไม่น่าเสียตังค์อ่านเลยนะ
จะเลิกแล้วนะ
<laughs> จตุพรบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแต่ละคนที่กล่าวมาคือก่อนหน้านี้ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยธนาธรก็ได้รางวัลนี้ไป
อืม
ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตอนนั้นเป็นแค่แคนดิเดตนายกนะยังได้รางวัลนี้ไป จตุพรบอกว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยมีใครรอดคดีกันบ้างเล่า
ไม่เกี่ยวจตุพรไอ้รางวัลไอ้รางวัลไทม์ผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยกับคดีไม่เกี่ยวคน่ละเรื่องกันไอ้นี่ก็เหมือนกันกินข้าวเยอะๆกินอาหารดีๆแล้วนอนมากๆแล้วพูดน้อยๆหน่อยคือเรื่อง
อ่า ใช อืม อ่า
Time Magazine เนี่ยคือ Time เนี่ยตอนหลังเนี่ยถ้าฉันจะว่าไปอะนะ
อืม อืม
ฉันก็ว่า Time Magazine เนี่ยมันจะต้องมีการตลาดที่เก่งแหละ
ค่ะ
การตลาดของเขาคือว่าเอ้ยแต่มันตรงนี้อันนั้นอันนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเป็นการตลาดของนิตยสารอเมริกา
อืม
ซึ่งเมื่อก่อน Time Magazine เนี่ยการตลาดเขาจะไม่ได้ขนาดนี้มันยุคใหม่ของ Time Magazine ไง Time ก็เลยบอกว่าเออคนกำลังเห่อคนรุ่นใหม่เห่อธนาธรเราให้รางวัลธนาธรคนรุ่นใหม่เห่อพิธาเราให้รางวัลพิธาเฮ้ยตอนนี้เอ่อ
ค่ะ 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 อุ๊งอิ๊ง
อุ๊งอิ๊ง
อ่า
ฉันเคยได้ยินว่าในสมัยทักษิณเนี่ย มีการไปพูดกับ ซี เอ็น เอ็น อยู่เนืองๆใช่ไหม พูดกับสื่อมวลชนอเมริกันอยู่เนืองๆใช่ไหม พูดเรื่องอะไรกัน แล้วหลังจากพูดอะไรกันแล้วเนี่ยหลังจากคุยอะไรกันแล้วทำไมตอนหลังเนี่ยสื่ออเมริกาเนี่ยถึงได้โฟกัสทักษิณเยอะมากเลย
อืม
ทักษิณดีทักษิณเด่นทักษิณดังทักษิณโก้ทักษิณเดินทางทักษิณขยายวงทักษิณขยายตลาดทักษิณขยายอาณาจักรโดยที่นิตยสารหรือสื่อมวลชนของอเมริกาเนี่ยไม่ได้พูดถึงความชั่วช้าสามาสารละเลวของทักษิณชินวัตรหรือการทุจริตคอร์รัปชันมะเร็งร้ายทำลายชาติ
อืม
มะเร็งเรามีอยู่แล้วทักษิณเป็นตัวที่เพิ่มมะเร็งเราไปอีกสื่ออเมริกันพวกนี้พูดไหม เจาะลึกไหมท่านที่พวกคุณถ้าพวกคุณทั้งหลายเนี่ยก็ชอบโชว์ตัวเองว่าฉันคืออเมริกัน ฉันคือ American journalist ฉันเก่งที่สุดฉันฉลาดที่สุดฉันกล้าที่สุดมันใส่มันถือกล้องเต็มไปหมดเลยน้องเอ้ยมันใส่เสื้อเท่คนที่บอกโอ้ยเก๋มากเก่งมากเราลุยไปทุกสงครามสงครามที่พวกมึงลุยกันเข้าไปเนี่ยก็คือสงครามที่อเมริกาเนี่ยแหละไปสร้างขึ้นไว้ทั้งนั้นน่ะ แล้วคุณก็ทำข่าวเหล่านั้นคุณมาเมืองไทยคุณก็รู้ว่าตระกูลชินวัตรทำอะไรกับประเทศไทยไปบ้างไม่ว่าจะทักษิณไม่ว่าจะสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่ว่าจะเป็นยิ่งลักษณ์หรือแม้แต่อุ๊งอิ๊งนี่คือการสืบทอดอำนาจถามว่าประเทศในโลกเสรีเนี่ยที่ไปยืนที่ที่ไปยืนตรงลาสเวกัสเนี่ยเนวาดาเนี่ยทะเลทรายเนี่ยประเทศโลกเสรีเนี่ยมันเสรีจริงไหมอเมริกาเนี่ยเสรีจริงไหม
อืม
สร้างตัวเองว่าเสรี American Dream แล้วเสือกไปทั่วโลกเลยนะไปน่ะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้สงครามเวียดนามไง
อืม อิรักอย่างเงี้ยประเทศเขาล่มจมเลย
อิรักอย่างเงี้ย ประเทศอื่นๆนะเขามีสงครามกันเลยก็เพราะไอ้อินซีพญาอินทรีเนี่ยเจ้าโลกอะหมดไปแล้ว
อืม อืม อืม
โลกใบใหม่ขนบใบใหม่เรามีตัวตนของเราเองเราไม่ได้อยู่ภายใต้ อุ้งตีนของพญาอินทรีอีกต่อไปเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนิตยสารไทม์จะยกย่องอุ๊งอิ๊งว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลก็อีนิ่งอีไทม์มันโง่ไง มันเป็นเรื่องที่โง่ไง ฟอบจะบอกว่าเออทักษิณรวยมากที่สุดมันก็แค่ฟอบอะไรไงว่าใครรวยมากที่สุดบอกทักษิณรวยมากที่สุดโดยที่ไม่ไม่รู้ว่าทักษิณรวยมากที่สุดมาจากอะไรอ่ะเข้าใจปะ
อืม อืม อืม
สื่ออเมริกันไม่ได้แปลว่าเก่งเสมอไปหรือมันลึกมากกว่าเราเสมอไปหรือมันแบบโอ้โห สำหรับไม่เลยไม่แล้ว มันไม่มีนักนักข่าวสองคนที่แบบไปขุดคุยเรื่องวอเตอร์เกตจนได้แบบได้รางวัลพูลิเซอร์ น่าจะมีแต่ไม่มากแล้ว มันมีอย่างเงี้ยอีไทม์อีไทม์อี ซี เอ็น เอ็น เนี้ยเป็นเครื่องมือ
ค่ะ อืม
ของ ซี ไอ เอ ป่ะใช่ป่ะคืออเมริกาตอนนี้กำลังจะเข้ามาจุ้นจ้านในบ้านเราใช่หรือเปล่าอเมริกากำลังจะเข้ามาวุ่นวายในบ้านเราใช่หรือเปล่าเพราะอเมริกากลัวเราสนิทกับจีนใช่ไหม ก็นี่ไงเอาอีไทม์เข้ามายกย่องอุ๊งอิ๊งอ่ะผู้ทรงอิทธิพลใครๆก็รู้เด็กเมื่อวานซืนมันยังรู้เลยว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้ดิบได้ดีเพราะพ่อไปซื้อเก้าอี้มาให้
อืม ค่ะ อืม
ซื้อเก้าอี้มาให้หนึ่งตัวลูกนั่งตรงนี้
ค่ะ
ลูกทำอย่างนี้ลูกไปอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อุ๊งอิ๊งคือหุ่นเชิดของพ่อ ตุ๊กตาของพ่อหุ่นกระบอกของพ่อและอีไทม์ไปยกย่องผู้ทรงอิทธิพลทรงอิทธิพลตรงไหนอ่ะเพชรเยอะเหรอ แบรนด์เนมเยอะเหรอเงินเยอะเหรอทรงอิทธิพลหมายว่าต้องเป็นผู้ซึ่งมีความรู้ความสามารถรอบรู้ไปหมดสามารถบริหารราชการแผ่นดินได้เป็นอย่างดีด้วยตัวของตัวเองอายุไม่สำคัญความฉลาดปราดเปรื่องนั่นคือสำคัญอัจฉริยะคือโดดเด่น บุคลิกภาพคือ แสงสว่าง
อืม
อีไทม์ไปบอกว่าอุ๊งอิ๊งเหรอ นี่เอาไงเนี่ยจตุพรเวลาแกพูดอะไรแกแกต้องแกต้องแยกจตุพรแกต้องเอาใหม่
อ่า
เออแกอย่ามาพูดเรื่องนั้นปนเรื่องนี้เรื่องนี้ปนนั้นเพราะจตุพรไม่รู้จักอีไทม์ไม่รู้จักอีฟอบไงไม่รู้จักอี
ค่ะค่ะ
ซี เอ็น เอ็น ไง
และไม่รู้กระบวนการล็อบบี้ยิสต์ด้วย
เออ เข้าใจยัง
อืม